เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาสอน เกี่ยวกับ Bluestacks อีกแล้วนะครับ หลายคนขอเข้ามานะครับว่าผมตั้ง Bluestacks ยังไงเล่นเวอร์ชันไหนนะครับ นี่ผมเล่น Bluestacks เวอร์ชัน5นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ มาสอนไม่ต้องสอนอะไรมากหรอกครับอย่างแรกก็ไปโหลด Blue มานะครับ ตัวนี้ก็คือ Blue เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ Blue 5เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับโอเค ถ้าสมมุติว่าเราโหลดมาแล้วใช่ปะถ้าใครมี SSD นะครับทุกคนให้ลงตรงที่ได C เลยนะครับ ลงตรงที่ได SSD นะครับทุกคนมันจะโหลดเกมเร็วมาก โอเคนะ ถ้าสมมุติว่าเราโหลดเกมโหลด BlueStacks มาแล้วใช่ปะ เราอย่าเพิ่งโหลดเกมนะครับทุกคนให้เรามาตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ตั้งค่าที่แนะนำนะครับ CPU ใคร 4 core ก็ตั้งเป็น 4 core ไปเลยครับทุกคน ส่วนใครที่แรม 4 ก็ตั้ง 4 ส่วนใครที่สูงกว่านั้นก็ ตั้ง 4 ตั้งแบบนี้หมดเลยทุกคน แล้วก็ frame rate นะครับ ผมแนะนำ 90 fps นะครับ ไม่ต้องดันไปถึง 240 แล้วก็เปิด High Frame Rate แล้วก็เปิดแสดง frame rate นะครับทุกคน โอเคนะ จอแสดงผลนะครับ ผมแนะนำถ้าปรับตามนี้ดูนะครับ ใครที่ปรับตามนี้แล้วยัง lag นะครับ ลองมาปรับตัวนี้ ลองปรับ 1,600 ปกติผมเอา 1,600 คูณ 900 นะครับ ส่วนอย่างอื่นนี่ครับ ก็ เปิดตามผมเลยนะครับ อันนี้ ASTC เอาเป็น ฮาร์ดแวร์นะครับ มันจะ โหลดเกม โหลดฉากได้เร็วขึ้นนะครับ เข้าเกมได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอย่างอื่นนี่สำคัญนะครับ ใครที่ชอบถามว่าพี่ครับเปิด 90 frame rate ยังไง เรามาเลือกตรงนี้เลยครับเนี่ย น้องมาเลือกตรงนี้เลย ASUS ROG 2 HK นะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราตั้งค่าตามผมเสร็จแล้วใช่ปะ อย่าเพิ่งโหลดเกมนะครับ เราปิดโปรแกรมไปก่อน เราปิดโปรแกรมไปก่อนครับทุกคน เราตั้งค่าตามผมเสร็จแล้วใช่ปะ ปุ๊บ ตั้งค่าเสร็จเราเข้า NVIDIA ครับ NVIDIA Control Panel นะครับทุกคน โอเค จากนั้นเรามากดที่ตรงนี้ แล้วเราหาBlueStacks 5 ของเรากันเลย อยู่ไหนวะ นี่BlueStacks Player นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเรา add BlueStacks เข้ามาปุ๊บใช่ปะ เราตั้งค่าตามนี้นะครับ นี่ทุกคน OpenGL ที่มันลงท้ายด้วย GPU ให้เราเปลี่ยนเป็นการ์ดจอเรานะครับ โอเคนะ จากนั้นก็ VSync นะครับ VSync ตัวนี้นะครับ ถ้าใครของใครเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่า VSync แนวตั้งนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ ดูตามนี้เลยนะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้มั้ง ให้เรามาปิด off ไว้ครับเนี่ย ปิดเหมือนผมเลย อันนี้มันปิดเองอยู่แล้วนะ ปิดเปิดแค่2ตัวนี้ครับทุกคน เปิดแค่2ตัวนี้ปุ๊บปุ๊บแค่นี้ครับทุกคน แค่นี้ แค่นี้จริงๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ ผมแนะนำกด ตรงนี้ครับ เข้ามา ปุ่ม driver เอ้ย ปุ่ม Windows ปุ๊บ มา Setting มา System นะครับ แล้วก็มาตัว ตัวไหนวะลืมละ นี่ about ใช่ปะ มาตรงนี้นะครับนี่ ตามผมเลยใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูคลิปเอานะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ปุ๊บ โอเคนะใครมาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็อยู่ในหัวข้อนี้ใช่ปะแล้วมากดตรงนี้ครับเนี่ย setting ตอนแรกนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ของใครบางคนอาจจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ ทุกคนให้ทุกคนมากดตรงนี้ครับปั๊บอย่างนี้นะครับ อ้าวชิบหายละโก โอเคนะครับ ทุกคนผมจำได้อยู่แหละ ถ้าสมมติว่าของใครบางคนอ่ะมันอาจจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เราก็กดตรงนี้ครับคนปุ๊บมาตรงนี้นี่ครับ เราก็เลื่อนหาตัวไอคอนเนี่ย ทุกคนเห็นด้านหลังมันปะที่มันเขียนว่าไอคอนเนี่ยปุ๊บนะครับ กดติ๊กไปหนึ่งที แล้วก็ นับจากสุดท้ายขึ้นมา3นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ นี่นับจากตัวนี้ขึ้นมา3 1 2 3กดติ๊กอันที่3แล้วก็ อันแรกก็ อันแรกก็ตรงนี้นะครับนี่ที่มันเขียนว่าไอคอนลงข้างหลังกด apply ปุ๊บ apply เสร็จปุ๊บนี่ครับ กดตกลงตอนนี้มันโหลดอยู่แป๊บนึงโอเคแล้วก็กดโอเคไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างประมาณ แบบเป็นช่องๆอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะดูเห็นปะมันจะเป็นอย่างเงี้ยโอเคนะ เสร็จปุ๊บนะครับ ใครตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับโหลดเกม มาครับทุกคนโหลดเกมมาเลยผมแนะนำนะครับโหลดเกมใครที่โหลดแล้วก็ ผมแนะนำนะครับ อย่าเพิ่งโหลดเกมนะครับ ให้ทุกคนตั้งค่าทุกอย่างให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถึงโหลดเกมนะ ถ้าสมมติใครโหลดเกมเข้ามาแล้วใช่ปะปุ๊บเรากดเข้าเกมเลยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าเกมแป๊บนึง โอเคนะครับทุกคนใครที่โหลดเกมมาเสร็จเรียบร้อยเราก็โหลดข้อมูล อย่าเพิ่งตั้งค่าอะไรนะทุกคน อย่าเพิ่งเราโหลดอันนี้โหลดข้อมูลทุกอย่างให้มันเสร็จแล้วเราก็ มาตั้งค่าตามนี้เลยครับ ของผมใครที่สเปคคอมที่แรงๆหน่อยก็เปิด Shadow ไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะ อันนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่ โอเค ตั้งค่าในเกมก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ไม่มีอะไรมากโอเคนะ ตามนี้นะ ปรับปุ่มนะครับ นี่ผมจะแสดงปุ่มให้ผมดู ถ้าหลายคนถามมาแกน x แกน y ผมเท่าไหร่ แกน x ผมไม่ตายตัวนะครับ แกน y ก็เหมือนกันนะ ส่วนมากเล่น ถ้าสมมุติว่าผมเล่น ลงแรงอย่างเงี้ย ลงแรงใหญ่เล่น 4-4 อย่างเงี้ย ผมก็ใช้ประมาณ 3 แกน x นะครับ เอ้ยแกน y นะ ถ้า 1-1 หรือว่าสร้างห้องอะไรก็เล่นประมาณ 2.75 นะครับ ก็ลองปรับกันดูครับ บิตนะครับ บิตผมให้ เอ้ยผม ปรับตาม ที่มันมาเอาที่มันตั้งมาให้เลยนะครับ 16,450 นะครับ โอเคนะ บิตตามนี้นะครับ ทุกคนไม่มีอะไรนะ ปั๊บนะครับ Q เอ้ย ปุ่มไอวงไอวอปุ่ม ทุกอย่างนะครับ โอ้ หลายคนมีคนถามว่า ไม่อยากให้เมาส์หล่อนทำไงครับ ไม่อยากให้เมาส์ล็อกทำไงครับ ทุกคนตอนแรกมันจะตั้งมา F1 ใช่ปะ ปุ่ม control เมาส์อ่ะ เวลาเราจะใช้เมาส์ควบคุมในเกมอ่ะ เราจะกด F1 ใช่ปะทุกคน ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น ปุ่มอะไรก็ได้ที่ทุกคนถนัดแล้วกดแล้วสามารถกดได้ตลอดเวลานะครับ ผมถนัดปุ่ม control นะ ผมก็ตั้งเป็นปุ่ม control นะครับ ถ้าสมมติว่าโอเคนะ แล้วสมมติว่าในเกมไหมใช่ปะเรากดปุ่ม control แล้วมันก็สามารถคุมเกมอย่างเงี้ยได้ปะ ถ้าเวลาเราเล่นไปใช่ไหมทุกคน เราเล่นไปใช่ปะมันก็ มันมีอาการเมาส์ล็อกนะครับ เมาส์ล็อกหรือเมาส์ไม่ไปเราเมาส์ไม่หันอะไรเงี้ย ให้เรากด refresh เมาส์นะครับ กดปุ่ม control ที่เราตั้งไว้นะครับ กดย้ำๆอย่างนี้ อันนี้คือการ reset เมาส์นะครับ ถ้าสมมติว่ากดอย่างนี้แล้วมันไม่หายนะครับ ให้เรากดเอาเมาส์ออกมานะ แล้วก็ เอาเมาส์ออกมาปุ๊บ แล้วเราก็กดไปที่หน้าจอ กดคลิกซ้ายนะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าเมาส์ใหม่ โอเค มันก็จะหายนะครับ โอเคนะ ส่วนใครที่ถามมาว่าอยากให้เมาส์ไม่หลอนทำไงนะครับ แล้วมันมีอะไรอ่ะนะคนไม่มีอะไรแล้ว นี่ครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรละ ก็ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าของผมนะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเรามาโหลดข้อมูลเกม ทุกอย่างแล้วก็ตั้งค่าข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่า อย่าไปปรับเปลี่ยนอะไรมันครับทุกคน ถ้าสมมติว่าผมโหลดเกมมาอย่างเงี้ยมาแล้วใช่ปะผมโหลดข้อมูลตั้งค่าเสร็จหมดแล้วใช่ปะผมอยากเปิด Shadow อะไรเงี้ย อันนี้ ของคนอื่นผมไม่รู้นะทุกคน แต่ของผมมันเป็นเวลาผมอยากเปิด Shadow อย่างเงี้ย อยู่ดีแบบ ผมตั้งค่าอย่างงี้ใช่ปะตอนแรกอะผมตั้งค่าอย่างนี้ แล้ววันหลังมาผมอยากเปิด Shadow อย่างเงี้ย เปิดปุ๊บ คือมันรวนหมดเลยนะทุกคน มันรวนหมดเลย มันจะแหลกหมดเลย มันจะไม่เหมือนเดิม อันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับ อันนี้ของคนอื่นผมไม่รู้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ให้เราตั้งค่า ตอนแรกยังไงก็ตั้งค่าตามนั้นเลย ไม่ต้องมาเปลี่ยนทีหลังนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้พวกเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยไอ้พวกแบบ ปรับตัวนี้แล้วมันแหลก เรามาปรับตัวนี้ดูแล้วก็ แนะนำไอ้ตัว 1,600 เนี่ย ผมแนะนำ DPI 240 นะ ไม่ต้องเอา 160 นะครับ แต่ถ้าสมมติว่า 1,900 1,900 1,920 เนี่ย ผมแนะนำ DPI 160 นะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็ลองเข้าไป test frame rate ดูนะครับ ในโซนฟรีสไตล์ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ถ้าโอเคเราเข้ามาแล้วทุกคน มา frame rate ก็วิ่งประมาณ 80 ถึง 70 นะครับ ก็มันก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ต้อง ประมวลผลอยู่ตลอดเวลานะ มันก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะวิ่ง 90 นิ่งๆ อย่างเงี้ยเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน มาเลยผมโชว์สเต็ปบาวัน แน่สเต็ปใหม่ไว้ ดูนะครับ ดู frame rate นะ ดู frame rate นะ วิ่งประมาณ 9 85 82 ถึง เอาประมาณ 70 อ่ะ 75 มันน้อยไปปะทุกคน ก็ประมาณ 80 แล้วกัน 80 ถึง 90 นะครับทุกคน ดู ลื่นปื๊ดลี โห ขาวโบ๊ะเลย ขาวโบ๊ะเลย โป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 บอกเลยครับทุกคนโปโป โปล็อกหัว สเต็ปลุกนั่งกลับมาแล้วทุกคน โอเคนะครับ frame rate ก็น่าจะวิ่งอยู่ราวๆ80 ถึง 90 นะครับ ก็ลื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็แบบถือว่าลื่นเลยนะครับในคน บางคนคอมสเปคอาจจะแรงกว่าผมนะครับ ก็สามารถลองปรับ เปิด Shadow ดูนะครับ เผื่อบางคนชอบเงาอะไรเงี้ยนะทุกคน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ หลายคนถามเข้ามาใน stream ไลฟ์สดผมตลอดเลยว่าอยากให้พี่ลองทำคลิป สอนตั้งค่า BlueStacks หน่อย Bluestacks เวอร์ชันไหนแกน x เท่าไหร่แกน y เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะ ส่วนคลิปเก่านะครับ ก็ ยังสามารถลองตั้งค่าแบบแนวคลิปเก่าดูนะครับเผื่อมันลื่นดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ฝาก stream ได้นะครับทุกคนใครที่ อยากดู stream ผมไลฟ์สดทุกวันนะครับ แต่มีบางวันที่แบบไม่ไหวก็พักนะครับ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ